สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังตังหยงค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญจากแดนไกลนะคะที่เมตตานะคะนำอ้อยนะคะมาให้บ้านน้องตังหยงนะคะ ตังหยงสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยค่ะสวัสดีสวยๆนะคะสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีนะคะอ่า อ้อยก็นะคะมาถึงครอบครัวนะคะน้องตังหยงแล้วนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากแดนไกลนะคะที่เมตตานะคะ น้องตังหยงนะคะแม่ควานก็จะให้พ่อควานนะคะนำไปให้น้องๆทานเลยนะคะ อิ่มอีกอิ่มอีกหนึ่งวันเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากแดนไกลนะคะที่เมตตานะคะครอบครัวน้องตังหยงนะคะ อร่อยเลยวันนี้ตังหยงนะคะได้ทานอ้อยกรอบๆนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะจากแดนไกลนะคะ ที่เมตตานะคะน้องตังหยงนะคะ อ่าดูตังหยงนะคะทาน
น้ำเพชร น้ำเพชร ตังหยงนะ อีกมัด
น้องๆก็ได้ทานแล้วนะคะ ได้ทานแล้วนะคะอ้อยกรอบๆเลยนะคะ อร่อยเลยตังหยงนะคะกรุบกรับกรุบกรับเลยนะคะฟังจากเสียงตังหยงทานนะคะอ่าอ้อยกรอบๆนะคะ อ่าพี่น้ำเพชรนะคะ อ่าให้ทานเลยนะคะพ่อควานก็จัดให้น้องๆได้ทานนะคะอ่าได้อิ่มไปอีกหนึ่งวันเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญจากแดนไกลนะคะที่เมตตานะคะนำอ้อยกรอบๆนะคะมาให้น้องตังหยงนะคะในวันนี้นะคะ อ่าตังหยงนะคะของตัวเองก็ไม่ค่อยจะทานนะคะ ชอบไปแย่งของพี่นะคะถึงจะอร่อยนะคะแย่งพี่น้ำเพชรทานเลยนะคะแย่งพี่น้ำเพชรทาน อ่าเสียงกรอบกรอบนะคะกรอบมากๆเลยนะคะอ้อย ดูจากเสียงของน้องตังหยงทานแล้วนะคะ พ่อควานก็นำมาให้น้องๆทานนะคะ อ่าอันนี้ก็ไปให้น้องนะคะอีกสองเชือกนะคะ พี่ทาโร่โอเล่นะคะพ่อควานก็นำไปให้แล้วนะคะ อ่าให้ทานด้วยกันนะคะเป็นครอบครัวนะคะ ตังหยงนะคะชอบแย่งพี่ อ้า ไม่ทันใจนะคะ อร่อยกันทั่วหน้านะคะวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะที่เมตตาครอบครัวน้องตังหยงนะคะ อ่าตังหยงทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะดูจากเสียงน้องๆทานนะคะกรุบกรับกรุบกรับเลยนะคะอ้อยกรอบๆวันนี้ พ่อควานก็ อ่านำไปให้น้องๆได้ทานด้วยกันนะคะครบทุกเชือกเลยนะคะ มาดูน้องตังหยงกับพี่น้ำเพชรทาน ฟังเสียงนะคะดูจากเสียง อร่อยหรือเปล่าตังหยง นะคะฟังจากเสียงนะคะ อ่า กรอบกลับกรอบกลับเลยนะคะ
อ่าตันหยงขอบคุณจ้าเลยเร็ว
อ่ะขอบคุณแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากแดนไกลครับที่มา เอาต้นอ้อยให้น้องๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม
อ่าพ่อขานนะคะ น้องๆก็ได้ทานนะคะ อ่าทั่วหน้าเลยนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะแม่ควานก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากแดนไกลอีกครั้งนะคะที่เมตตานะคะอ่านำอ้อยหวานๆกรอบๆนะคะมาให้ อ่าน้องตังหยงในวันนี้นะคะ แม่ควานก็นะคะก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะพี่แม่แม่ค่ะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกขอบคุณมากๆนะคะ